สวัสดีค่ะ นางสาวณัฏฐณิชา พุฒละ นักศึกษาสาขาคอมพิวเตอร์ศึกษา มหาวิทยาลัยราชภัฏเลยค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่สื่ออิเล็กทรอนิกส์ฮอนกฮูกตาโต สวัสดีค่ะ หนูชื่อข้าวหอม วันนี้เป็นวันศุกร์ เช้านี้อากาศดีจริงๆนะ สวัสดีครับ ผมชื่อข้าวแช่ รีบๆไปโรงเรียนกันเถอะนะ ข้าวหอม ข้าวแช่ เดินเร็วๆหน่อยสิ เดี๋ยวก็ไปโรงเรียนสายนะ รีบๆอยู่ ใจเย็นๆหน่อยสิ อีกตั้งยี่สิบนาทีกว่าจะเข้าเรียนน่ะ พรุ่งนี้เราจะไปเที่ยวไหนกันดีนะ เอ๊ะ ตัวเล็กๆน่ะ ตัวอะไรอ่ะ ข้าวแช่ ไหนๆ ไม่เห็นมีอะไรเลย ตัวอะไรไม่เข้าใจ ข้าวหอม ตัวอะไรอ่ะ นั่นไง เห็นไหม อยู่ตรงนั้นน่ะ มองดีๆดิ ข้าวแช่คิดว่านกตัวเล็กๆเนี่ยนะ ข้าวแช่เคยเห็นที่ไหนนะ คิดไม่ออก นกอะไรนะ ข้าวแช่ ข้าวแช่เคยเห็นนกตัวนี้ที่ไหนหรอ บอกหน่อยดิ นั่นไง เห็นไหม อยู่ตรงนั้นน่ะ มองดีๆดิ นี่ไง เจอแล้ว จำได้แล้วนกตัวนี้ ตาโตโต น่ารักจังเลยเนาะ โอ้โห นกตัวนี้ ทำไมรูปปั้นนกตัวเนี้ยตัวโตโต ข้าวหอมอยากรู้จังเลยว่านกตัวเนี้ยคือนกอะไร ข้าวแช่พอจะรู้ไหมจ๊ะ ข้าวแช่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่านกตัวเนี้ยคือนกอะไร แต่รู้แต่ว่ามันตัวโตโต งั้นเราไปถามคุณครูที่โรงเรียนกันดีกว่าเนาะ ปะ สวัสดีค่ะคุณครู สวัสดีครับคุณครู สวัสดีครับคุณครู สวัสดีจ้านักเรียนทุกๆคน วันนี้เป็นวันศุกร์ เช้านี้บรรยากาศดีนะ ชั่วโมงนี้เราจะมาเรียนวิชาวิทยาศาสตร์ เรื่องอะไรนักเรียนรู้ไหม วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการดำเนินชีวิตของนกนะจ๊ะ คุณครูครับ เมื่อเช้าผมเห็นนกตัวหนึ่งในทีวี เขาตั้งชื่อว่า นกฮูก เป็นตัวแบบไหนล่ะครับ เป็นคำถามที่ดีมากจ้ะนบ เดี๋ยวคุณครูจะพานักเรียนทุกคนมารู้จักกับนกฮูกกันนะคะ นบนบ นกฮูก นกอะไรจ๊ะ ไม่เคยได้ยินเลย นั่นดิข้าวหอม ข้าวแช่ก็ไม่เคยเห็นเลยนะ ว่านกฮูกอ่ะ เป็นตัวแบบไหน เด็กๆ ใครเคยเห็นนกฮูกไหม ว่ามีลักษณะอย่างไร ตัวใหญ่หรือตัวเล็กจ๊ะ ไม่เคยค่ะ ไม่เคยเห็นเหมือนกันครับ นบไม่มั่นใจครับคุณครู แต่นบเคยเห็นในทีวีเมื่อเช้าเนี้ย มันตัวเล็กหรือตัวใหญ่นบก็ไม่มั่นใจเลยครับ จ้านักเรียนทุกคน วันนี้ครูจะอธิบายให้ฟังนะ ว่านกฮูกมีลักษณะอย่างไร นกฮูกเป็นนกที่ออกหากินในเวลากลางคืน เป็นสัตว์ปีกในตระกูลนกเค้าแมว สามารถพบเห็นได้ในทุกภูมิภาคของโลก มันจะมีจะงอยปากและกรงเล็บที่แหลมคมคล้ายเหยี่ยว มีขนปกคลุมตามตัว มีใบหน้ากลม หูและตาของนกฮูก นักเรียนรู้ไหมว่าแหลมคมเหมือนเหยี่ยวเลย ตามตัวของนกฮูกนะ จะมีขนเป็นสีดำ สีน้ำตาล สีเทา สีเหลืองปะปนกัน ตัวของนกฮูกมีขนาดตั้งแต่ สิบ เซนติเมตร จนถึง หกสิบ เซนติเมตร อาหารที่นกฮูกชอบกินก็จะเป็นสัตว์เล็กๆ เช่น นก หนู กบ แมลง หรือสัตว์เลื้อยคลาน เช่น กิ้งก่า เป็นต้น เรียนรู้ไหม ทำไมนกฮูกบินถึงไม่มีเสียง ไม่ทราบเหมือนกันค่ะคุณครู ที่เวลานกฮูกบินไม่มีเสียงก็เพราะว่าขนที่นุ่มของนกฮูกนี่เองจ้ะ เวลาที่นกฮูกพุ่งตัวออกจากยอดไม้ด้วยความเร็วสูง การใช้สายตาที่แหลมคม หูที่ไวต่อเสียง ประกอบกับกรงเล็บและจะงอยปากที่แหลมคม ทำให้จับเหยื่อและแทะเนื้อเหยื่อได้ง่าย นกฮูกจะวางไข่ครั้งละ สี่ถึงห้า ฟอง โดยตัวเมียจะฟักไข่ และตัวผู้จะทำหน้าที่ในการออกหาอาหารมาให้ตัวเมียกินจ้ะ คุณครูคะ คุณครูคะ เมื่อเช้านี้ข้าวหอมเดินทางมาโรงเรียน ข้าวหอมเห็นนกตัวหนึ่ง ตัวเล็กๆ ตาโตๆ คือนกอะไรเหรอคะ คุณครูครับ ผมจำได้นกตัวนั้น เป็นรูปปั้นตัวใหญ่ใหญ่ แต่ผมไม่รู้ว่ามันคือตัวอะไร คุณครูพอจะรู้ไหมครับว่ามันเป็นตัวอะไรครับ จ้า คุณครูเข้าใจแล้วจ้ะ นกที่เด็กๆเห็น หรือรูปปั้นที่เด็กๆเห็น เขาเรียกว่านกฮูก มีทั้งตัวเล็กๆ ตัวโตๆ ซึ่งนกฮูกมีความสามารถพิเศษก็คือ สามารถมองเห็นได้ดีในเวลากลางคืนนะ คุณครูคะ นกที่ข้าวห หอมเห็นคือนกฮูก โอ้โห ตัวใหญ่มากๆเลยค่ะ ข้าวหอม ข้าวหอมเห็นที่ไหนอ่ะ เรายังไม่เคยเห็นเลย พาเราไปดูหน่อยได้ไหม นักเรียนจ๊ะ เราจะไม่ค่อยเห็นนกฮูกในเวลากลางวันนะ เพราะว่านกฮูกจะออกหากินในเวลากลางคืนจ้ะ คุณครูคะ ทำไมนกฮูกไม่ออกหากินในเวลากลางวัน ทำไมต้องออกหากินในเวลากลางคืนด้วยล่ะคะ ข้าวหอมไม่เข้าใจเลยค่ะ นักเรียนอยากรู้ไหมว่าทำไมนกฮูกถึงชอบออกหากินในเวลากลางคืน อยากรู้ครับคุณครู เดี๋ยวคุณครูจะอธิบายให้ฟังนะคะ การมองเห็นของนกก็เหมือนกับการมองเห็นของเรานะจ๊ะนักเรียน การมองเห็นเกิดจากการตกกระทบสิ่งต่างๆ แล้วเกิดการสะท้อนเข้าสู่ตาของเราทางเลนตา ผ่านเข้าในลูกตา ก่อให้เกิดภาพบนเรตินาที่อยู่ทางด้านหลังของลูกตา แล้วส่งข้อมูลของวัตถุที่มองเห็นผ่านเส้นประสาทไปสู่สมอง สมองก็จะทำการแปลข้อมูลให้เป็นภาพของวัตถุนั้นๆนะจ๊ะบนเรตินาของดวงตาของเราก็จะมีเซลล์รับแสงอยู่สองชนิดจ้ะนักเรียน ชนิดที่หนึ่ง เซลล์รูปแท่งก็จะทำหน้าที่รับแสงสว่างที่ไวมาก สามารถมองเห็นภาพขาวดำ เซลล์รูปแท่งนี้จะไวต่อแสงที่มีความเข้มน้อย โดยจะไม่สามารถจำแนกสีของแสงนั้นได้เซลล์รูปกรวยจะไวเฉพาะต่อแสงที่มีความเข้มข้นสูง ถัดจากความไวของเซลล์รูปแท่ง และสามารถจำแนกแสงแต่ละสีได้ด้วย นักเรียนรู้หรือไม่ว่าเซลล์รูปกรวยมีอยู่สามชนิด แต่ละชนิดมีความไวต่อแสงสีประถมแตกต่างกัน แล้วชนิดที่หนึ่ง นักเรียนรู้หรือไม่ว่าคือแสงสีอะไร ชนิดที่หนึ่ง มีความไวสูงสุดต่อแสงสีน้ำเงิน ชนิดที่สอง มีความไวสูงสุดต่อแสงสีเขียว และชนิดที่สาม มีความไวสูงสุดต่อแสงสีน้ำเงิน แต่ละชนิดจะมีความไวที่แตกต่างกัน แล้วเมื่อแสงต่างๆผ่านมากระทบบนเรตินา เซลล์รับแสงรูปกรวยจะถูกกระตุ้นและสัญญาณกระตุ้นนี้จะถูกส่งผ่านประสาทตาไปยังสมอง เพื่อแปลความหมายออกมาเป็นความรู้สึกให้เราเห็นสีต่างๆนั้นจ้ะ ในตาของนกฮูกมีเซลล์รูปแท่งอยู่เป็นจำนวนมาก ซึ่งเซลล์รูปแท่งเหล่านี้จะสามารถรับภาพได้ดี แม้ในสภาพที่มีแสงน้อย หรือในเวลากลางคืน และมีความไวต่อการเคลื่อนไหว ประกอบกับดวงตาที่มีขนาดใหญ่ จึงทำให้รูม่านตามีขนาดใหญ่ตามไปด้วย ดังนั้น สามารถเปิดรับแสงได้อย่างเต็มที่ จึงทำให้นกฮูกสามารถมองเห็นเหยื่อได้ดีในเวลากลางคืน นักเรียนรู้หรือไม่ว่า นกฮูกมีความสามารถในการมองเห็นวัตถุได้ดี ราวกับมนุษย์ถึงหนึ่งร้อยเท่าเลยนะ นกฮูกยังมีความพิเศษอีกหนึ่งอย่างคือ ตาของนกฮูกสามารถทำงานประสานกัน ทำให้สามารถมองเห็นเป็นมุมกว้าง รวมกันถึงหนึ่งร้อยองศา ตาทั้งสองข้างของนกฮูกนั้นเหลื่อมซ้อนกันทำมุม เจ็ดสิบ องศา ทำให้ภาพที่นกฮูกมองเห็นสามารถมองเห็นเป็นภาพสามมิติได้ เพราะเหตุนี้นี่เองจึงทำให้นกฮูกมีคุณสมบัติและมีความสามารถในการล่าเหยื่อได้ดีกว่านกทุกชนิดบนโลกนะจ๊ะ เข้าใจแล้วครับคุณครู เพราะเหตุนี้นี่เอง เราจึงไม่ค่อยเห็นนกฮูกในเวลากลางวันครับ นบจ๊ะ หลังเลิกเรียนวันนี้ ข้าวหอมกับข้าวแช่ จะไปเดินเล่น นบอยากไปดูนกฮูกไหม เดี๋ยวข้าวหอมและข้าวแช่จะพาไปดูจ้ะ จริงเหรอข้าวหอม นบอยากไปจัง ขอบใจมากนะข้าวหอม ไม่เป็นไรจ้ะนบ ข้าวหอมยินดีจ้ะ นักเรียนทุกๆคน รู้แล้วใช่ไหมว่าทำไมนกฮูกถึงออกหากินในเวลากลางคืน ค่ะคุณครู ข้าวหอมเข้าใจแล้วค่ะ ว่านกฮูกทำไมถึงชอบออกหากินในเวลากลางคืน เพราะดวงตาของนกฮูกมีเซลล์รูปแท่งค่ะ วันนี้เราได้เรียนรู้เรื่องนก ชั่วโมงหน้าเราจะมาเรียนรู้เรื่องทำไมนกถึงบินได้นะจ๊ะ หัวหน้าบอกทำความเคารพเลยจ้ะ ขอบคุณค่ะคุณครู ขอบคุณครับคุณครู ขอบคุณครับคุณครู
สื่ออิเล็กทรอนิกส์เรื่องนกฮูกตาโตนะคะ ก็ได้นำเสนอเกี่ยวกับนกฮูกนะคะ ว่าทำไมชอบออกหากินในเวลากลางคืนนะคะ ก็เป็นเหตุผลที่ทำให้สื่ออิเล็กทรอนิกส์นี้นะคะ ผู้วิจัยได้พัฒนานะคะ ก็หวังว่าผู้เรียนรู้นะคะ จะได้รับความรู้แล้วก็เกิดความสนุกสนานนะคะ ในการรับชมสื่ออิเล็กทรอนิกส์ในครั้งนี้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ